ศูนย์เรียนรู้ด้านเกษตรอุตสาหกรรมเรือนจำเขาพริก สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2561 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา เสด็จเป็นองค์ประธานเปิดโครงการศูนย์เรียนรู้ด้านเกษตรอุตสาหกรรมเรือนจำเขาพริก ณ ทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมเขาพริก อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นการประสานความร่วมมือกัน 3 ฝ่ายประกอบด้วย กองทุนกำลังใจ กรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรม และเครือเจริญโภคภัณฑ์ โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการคือ 1. เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้และฝึกอบรมด้านเกษตรอุตสาหกรรมสำหรับผู้ต้องขังที่ใกล้พ้นโทษ สามารถไปประกอบอาชีพภายหลังพ้นโทษได้ 2. เพื่อเปิดให้ผู้ที่สนใจทั่วไปทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้เข้าศึกษาเรียนรู้การทำเกษตรอุตสาหกรรมแบบ 4.0 ที่ใช้เทคโนโลยีทันสมัย การทำเกษตรอุตสาหกรรมแบบ 4.0 ที่ใช้เทคโนโลยีทันสมัยบนพื้นที่ 92 ไร่ 1 งาน 42 ตารางวา จำนวน 3 โครงการคือ 1. โครงการเลี้ยงไก่ไข่จำนวน 100,000 ตัว โดยสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่จำนวน 4 โรงเรือนแบบ A-frame 3 ชั้น 4 แถว ให้ความเย็นด้วยการระเหยของน้ำ ด้วยการสร้างฟาร์มไก่ไข่ที่ใช้เทคโนโลยี และอุปกรณ์ที่ทันสมัยนี้ ส่งผลให้ผลผลิตสูงและต้นทุนต่ำ สามารถผลิตไข่ไก่ได้ปีละกว่า 20 ล้านฟอง 2. โครงการเลี้ยงสุกรขุนจำนวน 2,400 ตัว โดยสร้างโรงเรือนเลี้ยงสุกรขุนจำนวน 4 โรงเรือน ให้ความเย็นด้วยการระเหยของน้ำ ใช้ระบบการเลี้ยงแบบ all in all out คือการนำสุกรจากแหล่งเดียวกัน อายุเดียวกัน มาเข้าเลี้ยงพร้อมกัน และสร้างโรงเรือนให้มีส้วมน้ำ ทำให้สุกรขับถ่ายเป็นที่ ส่งผลให้สุกรอยู่สบาย มีสุขภาพดี ไม่เจ็บป่วย และไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะ 3. โครงการระบบแก๊สชีวภาพจากมูลไก่ไข่และสุกร ขนาดความกว้างของบ่อ 20 เมตร ยาว 60 เมตร หรือคิดเป็น 4,000 ลูกบาศก์เมตร นอกจากช่วยประหยัดค่ากระแสไฟฟ้าให้แก่ฟาร์มไก่ไข่และสุกร ยังลดปัญหาเรื่องกลิ่น แมลงรบกวน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปัจจุบัน ทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมเขาพริก ได้น้อมนำพระดำริในพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ที่ทรงให้ผสมผสานการเกษตรที่ทันสมัย แต่อยู่บนพื้นฐานของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในพื้นที่ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังทำการเกษตร ปลูกพืช ผัก ผลไม้ เช่น การเพาะเห็ดนางฟ้า ซึ่งถือเป็นที่ต้องการของท้องตลาดในพื้นที่ จำหน่ายได้ราคา และสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นยังปลูกพืชผลตามฤดูกาล เช่น ข้าวโพดหวาน องุ่น มะพร้าวน้ำหอม แก้วมังกร หม่อนไหม มัลเบอรี่ รวมทั้งพืชผักสวนครัวทั่วไป เช่น มะนาว มะเขือ ผักชะอม ผักบุ้ง ผลผลิตที่ได้จำหน่ายออกเป็น 3 ช่องทางคือ ขายปลีกหน้าเรือนจำ ขายส่งหน้าสวน และขายส่งไปยังร้านค้าภายนอก แม้ที่ผ่านมาการฝึกวิชาชีพด้านการเกษตรจะประสบปัญหาขาดแคลนน้ำ แต่ในปัจจุบันได้มีการบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอต่อการใช้งาน เช่น การขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล การสร้างบ่อพักน้ำเพื่อใช้สำหรับการเกษตร การวางท่อส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำซับมะค่างาม และการใช้รถบรรทุกน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำตะคองมาใช้ในพื้นที่ อีกทั้งยังติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อสูบน้ำใช้ในแปลงเกษตร ติดตั้งระบบเติมอากาศให้แก่น้ำ ปรับปรุงคุณภาพน้ำ มุ่งเน้นการใช้พลังงานที่สะอาดเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม 2. เพื่อฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังทำปศุสัตว์ เช่น การเลี้ยงสุกรขุน โดยใช้ผลผลิตทางการเกษตรเป็นส่วนผสมอาหาร ช่วยลดต้นทุน สามารถจำหน่ายถูกกว่าท้องตลาดได้ ซึ่งในปัจจุบันปล่อยให้สุกรผสมพันธุ์เองตามธรรมชาติ จนมีลูกสุกรและสุกรขุนที่โตเต็มวัย จำหน่ายสู่ท้องตลาดได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี นอกจากนั้นยังมีการเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจ เช่น โคขุน กระบือ แพะ แกะ ไก่ เป็ด และห่าน 3. เพื่อฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังผลิตปุ๋ยอินทรีย์ โดยการนำมูลสัตว์จากการเลี้ยงสัตว์มาผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพ เพื่อใช้สำหรับการเพาะปลูกภายใน และยังผลิตเป็นสินค้าจำหน่าย ภายใต้ตราสินค้าของเรือนจำ เช่น ดินพร้อมปลูก ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด และน้ำหมักชีวภาพ 4. การฝึกวิชาชีพในด้านอื่น เช่น การทำรั้วคอนกรีตหรือรั้วคาวบอย การทำหลักหมุด การฝึกวิชาชีพประกอบอาหาร หลักสูตรก๋วยเตี๋ยวน้ำตก หลักสูตรกาแฟสด และหลักสูตรเบเกอรี่ 5. การเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยว จากการฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังในด้านต่างๆ จนเกิดการยอมรับจากสังคมภายนอก จึงได้ปรับปรุงพัฒนาพื้นที่ให้เป็นศูนย์ศึกษาเรียนรู้ ได้จัดทำโครงการ1ไร่พอเพียง เพื่อเป็นแนวทางให้แก่ผู้ที่สนใจไปบริหารจัดการพื้นที่1ไร่อย่างเหมาะสม ในการเพาะปลูกและบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอต่อการใช้งาน อีกทั้งยังเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวตามโครงการปั่นช็อปชมชิม ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้ว ให้มีความหลากหลาย โดยเฉพาะการท่องเที่ยวเชิงเกษตร นอกจากจะได้ศึกษาเรียนรู้การทำเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว ยังได้สัมผัสธรรมชาติที่แวดล้อมด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ เข้าชมสัตว์ป่า เช่น นกกระจอกเทศ กวางลูซ่า กระต่าย และสัตว์พื้นเมืองนานาชนิด อีกทั้งยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุก เช่น การให้อาหารปลา การปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ การเดินป่าชมทิวทัศน์ การนั่งรถราง แวะทานก๋วยเตี๋ยว ดื่มกาแฟ และเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากการฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังด้านเกษตรกรรมที่สดใหม่ ออกจากไร่จากสวนทุกวัน ทั้งนี้การดำเนินโครงการยังคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งประโยชน์ที่ชุมชนรอบเรือนจำจะได้รับ ตลอดจนการรักษาสภาพแวดล้อมให้มีความอุดมสมบูรณ์เหมือนในอดีต การดำเนินงานโครงการศูนย์เรียนรู้ด้านเกษตรอุตสาหกรรมเรือนจำเขาพริก อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาในลักษณะครบวงจรนี้ จะทำให้ผู้ต้องขังสามารถนำความรู้และทักษะต่างๆ ไปใช้ประกอบวิชาชีพภายหลังพ้นโทษ ออกสู่โลกภายนอกและกลับไปดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างราบรื่น ช่วยเสริมสร้างให้ตนเอง ครอบครัวและประเทศชาติ มีความมั่นคง ยั่งยืน สืบไป